ก็ มาได้เลยนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับผมก็คือ คลิปแรกนะก็คือ เผลอกดไปนะครับผม คลิปต่อไป ก็ ก็พอก็ พอได้เลยครับ ก็ นี่คือตัวที่จะมาเล่าแทนเรานะครับผม
วันนี้ วันนี้น้องหมี อยากจะรู้ว่า ข้างนอกนั้นมันสวยขนาดไหน แต่ว่ามันก็น่าจะฝนตกหนักมากเลย เดี๋ยวหนูไปดูคลิปเป่าก็ได้นะ เพราะว่าเราคิดถึงมันมากเลยช่วงเวลาที่เราได้ออกไปไหนด้วยกัน หนูชอบมากเลยตอนหนูออกไปข้างนอก เอ๊ะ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  เหงา หนูหนูจะยัดขามันไว้ให้ดีที่สุด และตอนนี้หนูก็กำลังจะนอนแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะ บ๊ายบาย